ขนมปังไส้กรอกอะ แม่สั่งมาหรือยังขนมปังไส้กรอก
สั่งมาแล้วนะ
ที่ของ Potter เดี๋ยว Potter แบ่งให้แม่กับยายด้วย
ได้เลย
แม่ Potter จะเล่าเรื่องทอมแอนด์เจอรี่ให้ฟังนะ มันมีหมาแล้วก็เจอรี่แล้วก็ทอมใช่ไหม แต่เขาแย่งกันว่าจะขีดเส้นว่าของอันของใครอันนั้นของใคร แล้วเขาชอบเอาอันที่ใหญ่สุดเป็นของตัวเอง แล้วพออันสุดท้ายใช่ไหม เนื้อฝนก็ตกแล้วเนื้อมันก็ไหลลงไปในท่อ สรุปไม่มีใครได้กิน
อ๋อ นิทานเรื่องนี้สอนอะไรรู้ป่ะ
ว่า
สอนรู้ว่าอะไร เท่าที่หนูแบบคิดๆ อะ
ห้าม นั่นคือเวรกรรมเวลาเราไม่เสียสละ จริงๆ แล้วแบ่งครึ่งก็ได้ใช่ไหม
จริงเหรอ
ให้เท่ากันก็ได้
เนี่ย พอกดกล้องแล้วมันแมวเข้าสิงเลย
แม่แม่